สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในทำพาบอกได้เก่าครับมานี่ อยู่วัดดอนกูครับ พบกันแน่นอนครับวันที่สองถึงแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ที่ วัดดอนกูครับ ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นี่ครับ ในงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ มี หมอลำใจเกินร้อย หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำสาวใจเกินร้อยครับหมอลำธีรวัฒน์เวฬุวัน หมอลำเดาฟ้าปินครับแล้วก็มีพิธีทาง ส่งนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยครับตลอดจน เอฟ ซี หมอลำธีรวัฒน์ เวฬุวันหมอลำหอมจันทร์ ดาวดวงเด่นครับแล้วก็ เอฟ ซี ของ หมอลำ ดาวฟ้าปิ่นครับ เออนุชาราศีพร้อมด้วย นุ่นธิดาพร นะครับ ทองเบียดทับถนนครับ เอ็มอนุเชษนะครับราศีคือกันครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทำบุญครับ ลานวัดบางนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับจะเป็นลานบุญ นะครับในการจัดงานฉลองพระอุโบสถผูกพัทธสีมานะครับตอนนี้กำลังหารือครับกำลังจัดเตรียมสถานที่ บริเวณวัดครับเพื่อ สอดรับกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมทำบุญกันครับนี่บริเวณวัดครับเราก็ได้ ทำการเทพื้นคอนกรีตนะครับ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องสายบุญสายศรัทธาครับมาซอยกันครับ อ่าซอยกันคนละไม้คนละมือครับตลอดจนมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ มีพี่มีน้องเขาครับ มาซอยกันในการ หาไม้ครับหาไม้มาทำป้ายนะครับ ซึ่งบ้านเราก็ บ้านเขานี่บ่เคยจัดการจัดงานแบบนี้ครับงานใหญ่แบบนี้ครับ ถือว่าเป็นงานยาวอยู่ครับ มหรสพสมโภชจะมีตั้งแต่วันที่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วน วันอื่นๆและวันต่างๆจะเป็น ลานบุญครับเป็นมือประกาศบุญประกาศศรัทธา นะครับนี่ก็ได้ กำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนครับ เป็นเจ้าภาพด้านต่างๆครับโบสถ์หลังนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นมาครับ สร้างตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ เสร็จปี น่าจะใช้เวลาสิบปีครับนี่ บรรยากาศครับอันนี้ พี่น้องได้พากันไปเอาไม้ยูคามาทำก่อไปครับ ทำขาไป
ต้องพี่ครับ พี่ครับใส่คนไปเนาะ
เตรียมป้ายไว้แล้ว ขณะนี้ได้สิบป้ายแล้วครับ
ไม่พออยู่เรามันได้หรอก แล้วอยากให้มาทุกไม่มาใส่ไม่ หาด้วยหาตะปูว่าอยู่รถ คำ
ในนี้ได้สิบป้ายแล้วครับ แล้วก็สั่งมาอีกอยู่อีกสิบครับ ก็จะเป็นยี่สิบป้ายโดยประมาณก่อนนะครับ แล้วก็ไปคำนวณกันว่ามันพอบ่พอนะครับ ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกันครับว่าจะไปสายใดแน่เส้นใดแน่ครับ ใส่รถจากคันใส่คนจากคนนะครับ ตอนนี้พี่น้องส่วนหนึ่งก็กินข้าวครับ อ่ากินข้าวครับ ข้าวอยู่ศาลาครับ อันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือของสร้างครับ ครบถ้วนกระบวนการ เดี๋ยวพาเบิ้งบริเวณโดยรอบครับของพระอุโบสถของเราครับ สร้างมาแล้วน่าจะก่อนผมเป็นพยาบาลปีหนึ่งครับเป็นสร้างเอวคันครับ วันนี้ผมก็ได้มาสานต่อครับ เพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่เพิ่นเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรที่ดีสร้างนะครับ สมควรที่ดีสร้างต่อนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ประกอบสังฆกรรมครับ พิธีกรรมทางศาสนานะครับ ก็ได้มาหาเงินเฮ็ดเงินสร้างครับ ในจำนวนเงินหกล้านห้าแสนบาทครับเนี่ย หลังนี้นะครับโบสถ์หลังนี้จำนวนเงินหกล้านห้าแสนบาทนะครับ ในงานขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ สายบุญสายศรัทธานะครับ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจหนูอุงอิงครับอุงอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับ หมอลำธีรวัฒน์เวฬุวัน หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นครับ หมอลำเด้าฟ้าปิ้นครับ เออนุชาราศีนะครับ เออนุชาราศีครับ น้องนุ่นธิดาพรทองเบียดทับถนนครับดีมาจวดอยู่บริเวณวัดของเฮานี่ครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุคนครับ อันนี้บริเวณรอบข้างนะครับ โบสถ์หลังนี้สิบ่คือหมู่นะครับ บนหลังคาก็สีบ่คือหมู่นะครับมองใช้นั่นก็จะมีเทพนมครับ สีก็เป็นสีโอรสไอ้เจ้าเพิ่นนะสีอ่อนๆครับ สวยสดงดงามครับพี่น้อง เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบุญนำกันครับ เอ่อสองมีนาถึงแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บริเวณวัดของเขาจะได้มีงานผูกพัทธสีมาฉลองพระอุโบสถครับ ในงานก็มีมหรสพสมโภชแล้วก็มีลานบุญลานกุศลให้กับพี่น้องสายบุญสายศรัทธาครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับที่เดินทางจากทั่วสารทิศครับที่จะมาร่วมทำบุญกับวัดของเรานะครับ ตอนนี้วัดก็กำลังทำการปรับปรุง ตามแก้ไขปรับปรุงสถานที่ต่างๆให้สอดรับกับลานบุญครับ นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเขาสุขุสุคนนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้เอากิจกรรมนะครับกิจกรรม ในการเตรียมงาน ติดป้ายประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะครับก่อนที่จะมีงานเราก็ต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ นะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์ออนไลน์นะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ มาเอาบุญนำกันนะครับเนาะตลอดจน การทำบุญในครั้งนี้มัน เกี่ยวกับเรื่อง ทุนทรัพย์นะครับในการจัดการจัดงานครับ มีมากมายหลายอย่างหลายขั้นตอน นะครับในการต้องใส่กันนะครับก็ที่เป็นค่า มหรสพสมโภชนะครับ ค่าพระภิกษุสงฆ์ที่เพิ่นมาประทำสังฆกรรมนะครับ อันนี้ก็ได้พี่ได้น้องเขามาซอยกัน ได้พ่อได้แม่ได้พี่ได้น้องเขามาซอยกันครับในการจัดเตรียม ป้ายนะครับ ตอนนี้ได้แล้วสิบป้ายนะครับ กำลังจะตามมาอีก สิบป้ายแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเอาไปติด เอาป้ายหมู่นี้ไปติดเบิ่งก่อน นะครับว่า มันได้ติดจังใดนะครับเพราะว่าตอนนี้เฮาก็บ่ฮู้นะครับว่า หม่องต่ำหม่องสูงหม่องช่องไฟอยู่เลิกอยู่ต่ำอยู่ซ้ำใดนะครับ ก็ต้องเบิ่งกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึง นะครับเพราะว่าตัดเป็นอันเดียวกันเบิดบ่ได้ครับเพราะว่า พื้นที่ช่องไฟพื้นที่ป้าย นะครับ มันสูงต่ำบ่เท่ากันครับแยกแต่ละแยก ก็หม่องติดป้ายก็ บ่เท่ากันนะครับ ภาพบรรยากาศ นี่ครับมาให้เบิ่งครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทำบุญครับ ร่วมกับวัดดอนกูครับบ้านผมเองครับ วัดดอนกูหมู่ที่ห้าตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นสื่อออนไลน์ให้พ่อแม่พี่น้องครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเขาฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งหมู่บ้านเลยด้วยครับเด้อทั้งพระอาจารย์ ทั้งวัดพร้อมเลยพี่น้องบ้านเขา นี่ครับ ก็ได้ พี่ได้น้องเขาครับมาซอยกันหลายท่านหลายคนครับตอนนี้เพิ่นเข้าไปบ้าน นะครับไป กินข้าวกินน้ำกันอยู่นะครับจากหน่อยก็จะได้รวมตัวกันเอาไป ไปทดสอบทดลองในการ ติดตามสถานที่ต่างๆครับเพื่อเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้ พี่น้องนะครับสายบุญสายศรัทธาเขาได้มาร่วมทำบุญร่วมกันกับวัดเขาครับ เอา ท้ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆหวานๆครับเอาบุญนำวัดนำกันครับมื้อนี้ครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ท้ายคลิปนี้ไปทำพาเว้า ได้คือเก่าครับพี่น้องเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทำบุญกับวัดดอนกูครับสวัสดีครับ